ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 68 ลาวพัฒนาออก 258 976ครับเลขล่างก็ออก 89เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเลขมาน้ำกันนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 เน้นที่ 6 พี่น้อง มานำกัน 6 7 7 6 เซ้ยพี่น้องเอ้ย ครับส่วนเลขชุดวิ่นกับ 012 กับบ่มานะพี่น้อง ครับเลขมานำกันพี่น้อง เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ เป็นพุทธเที่ยงๆมันเนี่ยบ่พี่น้อง เป็นจังได๋ บ่ตรง
กวนกับแมวแมว ระวังระวังมันย่องย่องอยู่
ลาวพัฒนา พ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด0 กับ 1นะครับ0 กับ 1เน้นที่0ครับชุดวินพี่น้อง ครับ4 5 6ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ04 05 06นะครับ หลักหนึ่งพี่น้อง14 15 16ครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพอช่างคมเน้นให้ที่04 05ครับ7 714 905นะครับ ครับ ครับกันเบิ้ลนะพี่น้อง0011นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ มักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้อง หลักหนึ่งมักเก่านำก็ได้ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งกันพี่น้อง พ่อช่างคมพี่น้อง ครับตำลาวช่างคมวิ่ง0กับ1เน้นที่0พี่น้องเลขติด4 5 6 0 4 0 5 0 6 1 4 1 5 1 6ครับเลข3ตัวก็7 1 4 9 0 5ตัวเน้นพร้อมพี่น้องกันเบิ้ล0011นะครับ ชัดเจนพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อที่ส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม